เขาก็เรื่องของเขานะเขาจะทำอะไรก็ปากของเขาตัวของเขา เขาทำกรรมอันใดไว้เขาก็ต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น เราไม่ควรไปวุ่นวายใจ ที่วุ่นวายใจก็เพราะเรา เราโง่เอง เราไป เดือดร้อนกับการกระทำของคนอื่น เราไม่เห็นว่าเขาเป็นอนัตตาเราไปควบคุมบังคับเขาไม่ได้ เขาเป็นเหมือนฝนตกแดดออก ฝนตกแดดออกเราไปสั่งไม่ได้ ฉันใดคนที่จะทำอะไรเราก็ไปสั่งเขาไม่ได้ฉันนั้น ก็ปล่อยเขาทำไปทำแล้วเขาก็เป็นผู้รับผลของกรรมของเขาของการกระทำของเขานั่นเอง